คุณผู้ชมคะพาไปตามความคืบหน้ากันต่อกรณีทหารวัยเกษียณแล้วก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยแต่กลับพบว่ามีชื่อไปกู้เงินเกือบ หกแสน บาท ครอบครัวบอกเป็นงงเลยหนี้นี้ได้แต่ใดมาอยากให้ช่วยตรวจสอบกันหน่อยตรวจไปตรวจมาพบว่ามีเหยื่อลักษณะแบบนี้โดนด้วยกันสี่รายแล้วค่ะหลังเกิดเรื่องนะคะทางสำนักงานคลังจังหวัดตรังก็เลยไปตรวจสอบข้อมูลรายชื่อข้าราชการบำนาญทหารที่สำนักงานสัสดีจังหวัดตรังยื่นเรื่องขอหนังสือรับรองสิทธิ์ในบำเหน็จตกทอดเพื่อจะใช้เป็นหลักฐานเป็นหลักทรัพย์ประกันในการกู้เงินอย่างละเอียดทุกรายเลยซึ่งหากพบว่ามีรายชื่อยื่นขอก็จะโทรประสานเลยค่ะเพื่อจะตรวจสอบข้อมูลรายบุคคลว่าเจ้าตัวเนี่ยยื่นกู้จริงไหมและกู้ด้วยตัวเองจริงหรือไม่ส่วนคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยตอนนี้คือสาวทอมซึ่งเขาเป็นลูกจ้างฝ่ายการเงินและบัญชีสำนักงานสัสดีจังหวัดตรังนะคะตรวจไปตรวจมาอย่างที่บอกว่ามันมีผู้เสียหายเนี่ยรวมแล้วสี่รายด้วยกันยอดเงินกู้เนี่ยรวมประมาณสองล้านห้าแสนบาทนี่คืออดีตทหารเกษียณนะคุณนุ่นคือเขาบอกว่าลูกชายเนี่ยรู้เรื่องก็เลยต้องพาพ่อเนี่ยมาร้องขอความเป็นธรรมอยากให้ดูพ่อหน่อยคือเดินยังไม่ไหวเลยจะไปกู้เงินกับธนาคารอย่างไรนะคะส่วนพอไปดูข้อมูลเพิ่มเติมพบว่ามีอีกหกรายที่สาวทอมคนนี้เนี่ยกำลังจะทำเรื่องกู้ทันทีแต่ว่าตอนนี้ตัวสาวทอมเนี่ยอยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบติดต่อไม่ได้ก็คาดว่าน่าจะหลบหนีไปแล้วด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะขณะที่ทางคลังจังหวัดตรังนะคะว่าที่ร้อยเอกปิยเกียรติลิ้มประยูรวงศ์ก็ให้รายละเอียดเพิ่มเติมบอกว่าจริงๆเนี่ยปกติเวลาจะกู้เนาะระบบธนาคารเนี่ยเขาจะละเอียดรอบคอบมากเลยนะคุณเมย์
ค่ะ
คือมันต้องมีหลักฐานอื่นๆควบคู่กันไปด้วยไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนตัวจริงทะเบียนบ้านตัวจริงและเจ้าตัวเนี่ยต้องเช็คหน้านะ
อืม
หน้ากับบัตรประจำตัวประชาชนมันคนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยนะคะแล้วก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเอ๊ะการปล่อยกู้ของธนาคารต่างๆมันปล่อยออกไปได้ยังไงนะคะก็เป็นเรื่องในส่วนของธนาคารแต่ในส่วนของสำนักงานคลังจังหวัดตรังเนี่ยกำลังตรวจสอบหาข้อมูลดูอยู่ว่าเอ๊ะมันมีกี่รายกันแน่และขณะเดียวกันคลังเขตเก้าเขาก็กำชับนะคะเรื่องของการปฏิบัติงานเนี่ยทุกอย่างต้องเป็นไปตามระเบียบรัดกุมเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำรอยค่ะ
ตรงไหม ค่ะ
ด้วยการทำงานเราการให้บริการ เราก็ต้องการอำนวยความสะดวกนะฮะเพราะอีกอย่างหนึ่งคือคนที่มาเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่การเงินของส่วนราชการ
อือฮึ ค่ะ
ซึ่งเราก็เห็นว่าเป็นเจ้าหน้าที่การเงินและอีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่ หนังสือรับรองจะออกมาได้เนี่ยต้องได้รับการอนุมัติยืนยันมาจากหน่วยงานแล้ว
อือฮึ
นะครับแล้วเมื่อเจ้าหน้าที่การเงินส่วนใหญ่มาลงมาเอาก็บอกว่า ผู้ร้องเนี่ยรออยู่ ด้วยการอำนวยความสะดวกแล้วก็คือจึงไม่ให้
ไปฟังข้อมูลจากคลังเขตเก้ากรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังกันบ้างนะคะเพราะว่านางอุไรวรรณบรรจุสุวรรณให้ข้อมูลบอกว่าเบื้องต้นในส่วนของการทำหน้าที่เนี่ยตรวจสอบแล้วก็ไม่ได้บกพร่องตรงไหนนะ
อืม
บอกข้อมูลมาแบบนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยยังคาใจอยากรู้คำตอบเรื่องนี้ไปถามกันต่อผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนายลือชัยเจริญทรัพย์แต่ว่าท่านผู้ว่าปฏิเสธที่จะพูดถึงเรื่องนี้นะคะบอกว่าให้ไปถามสัสดีจังหวัดแล้วก็ถามพนักงานสอบสวนที่ทำคดีนี้ส่วนตัวเนี่ยได้สั่งการด้วยวาจาไปยังสัสดีจังหวัดตรังแล้วเพื่อให้ไปตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดด้วยล่ะค่ะ
โอ้โฮ ดูสิ คือเห็นคุณลุงแล้วนะคะ ก็คือป่วยอยู่ด้วยลำบาก ก็คือเหมือนกับร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง
อืม
แล้วจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก
ค่ะ ถูกต้องคือเหยื่อเนี่ยก็ว่าตกใจแล้วมีหลายรายเงินก็เยอะแล้วรวมถึงถ้าเกิดว่ามันเป็นความจริงน่าตกใจกว่าเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยไปเป็นมิจฉาชีพซะเองเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องนี้ด้วย
เออ เพราะว่ามีเอกสารอยู่ในมือนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็มุบมิบไป